สวัสดีค่ะ เราจะพามาดูสระบัวนะคะ บัวหลวงค่ะ ไปชมกันเลยนะคะ มีน้องน้ำตาลมาด้วย ระวังตกนะ ระวังตกนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ อย่ากลัวนะกำลังถ่ายสระบัวอยู่นะ สระบัวบัวหลวงนะคะ